ขาลุ้นได้เฮ แชมป์ชนาธิปและแซมมี่ จัดทริปแบกเป้เที่ยวลาว เป็นแฟนกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว ขาลุ้นได้เฮ แชมป์ชนาธิปและแซมมี่ จัดทริปแบกเป้เที่ยวที่ประเทศลาว หลังจากออกมายอมรับว่ากำลังสานสัมพันธ์รักกันอยู่ แฟนๆ ก็ได้เห็นโมเมนต์สวีทของแชมป์ชนาธิปและแซมมี่ ล่าสุดทั้งคู่และก๊วนเพื่อนจัดทริปแบกเป้เที่ยวสัมผัสธรรมชาติแสนสวยที่สปป.ลาว ซึ่งการเดินทางค่อนข้างจะสมบุกสมบัน ทางนี้แชมป์และแซมมี่ก็ได้ผลัดกันแชร์คลิปวิดีโอ เผยให้เห็นถึงโมเมนต์สุดพิเศษระหว่างการเดินทางที่บอกเลยว่าแม้จะดูทรหดแต่ก็แอบมีมุมหวานๆให้แฟนๆได้เห็นแล้วเขินตัวบิดกันไปเป็นแถวค่ะท่านผู้ชมคะเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะคะ ไม่ว่าจะวิวทิวทัศน์ และเราจะเห็นว่านอกจากความสวยงามแล้วก็ยังมีหมอกปกคลุมไปทั่วนะคะ บ่งบอกถึงอากาศที่หนาวเย็น แต่การเดินป่าในหน้าฝนแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือสัตว์มีพิษต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศความสวยงามของสปป.ลาวกันเลยค่ะ